ทำอย่างไรที่การเปลี่ยนผ่านที่เรากำลังจะเห็นเนี่ยมันจะไม่มีความรุนแรง สอง ในอนาคตถ้าการเปลี่ยนผ่านเกิดขึ้นได้จริง เราจะออกแบบรัฐธรรมนูญและกติกาการเมืองใหม่อย่างไร ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญปัจจุบันมีปัญหาแล้วครับ รัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันไม่ได้ออกแบบเพื่อพวกเรา ทุกคนทราบดีใช่ไหมครับ แปลว่าการออกแบบรัฐธรรมนูญใหม่เป็นเรื่องสำคัญมาก การกำหนดกติกาทางการเมืองใหม่เป็นเรื่องสำคัญมาก อันที่สาม ทำยังไงที่เราจะออกแบบสถาบันการเมืองใหม่ในบางส่วน ผมต้องคิด นะครับ เพราะโจทย์ชุดนี้เป็นโจทย์ที่หนีไม่พ้น เพราะในเงื่อนไขการเมืองใหม่ คงต้องคิดเรื่องสถาบันการเมืองใหม่รองรับ ไม่สามารถที่จะใช้สถาบันการเมืองเก่ารองรับต่อสถานการณ์ใหม่และความเปลี่ยนแปลงชุดใหม่ ประเด็นที่สี่ ทำอย่างไรที่เราจะล้างอิทธิพลที่ตกค้างของระบอบเผด็จการในการเมืองไทย ผมคิดว่าโจทย์ชุดนี้อาจจะต้องคิดต่อ เวลาสมัยก่อนพอเปลี่ยนรัฐบาลเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยเขาออกกฎหมายยกเลิกคำสั่งรัฐประหารทั้งหมด ผมว่าช่วงหลังก็ไม่ค่อยมีการทำกัน ถ้าไม่ล้างอิทธิพลของระบอบเดิม การออกแบบกติกาใหม่และการสร้างสถาบันการเมืองใหม่จะไม่มีประโยชน์อันใดเลย เพราะมันจะไม่สามารถขับเคลื่อนได้ในการเมืองชุดใหม่ แล้วสุดท้าย ทำยังไงที่จะ ทำให้กลไกการเมืองในอนาคตตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของประชาชน ในเงื่อนไขโดยเฉพาะยิ่งผมคิดว่าปฏิเสธไม่ได้คือ สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่กำลังสร้างผลกระทบขนาดใหญ่ หนึ่ง วันนี้ผมคิดว่า ต้องตัดสินใจร่วมกัน ใครที่ไม่ขวาจัด ผมว่าวันนี้กระบวนประชาธิปไตยต้องเปิดรับใจปีกขวาบางส่วนที่คิดด้วยเหตุด้วยผล นะครับ เข้าร่วมด้วยกันเพื่อเห็นอนาคตของสังคมไทยด้วยกัน นั่นหมายความว่า ถึงเวลาแล้วที่วันนี้ พวกเราในสังคมไทยต้องผลักดันกระบวนประชาธิปไตยไทย กระบวนประชาธิปไตยไทยวันนี้ต้องขับเคลื่อนและเดินไปข้างหน้า โดยหวังว่าจะเป็นโอกาสของการสร้างการเมืองใหม่ สอง วันนี้ผมคิดว่าในการขับดันอย่างนี้ต้องการการปฏิรูปสี่อย่าง หนึ่ง ปฏิรูปทหาร สอง ปฏิรูปตำรวจ สาม ปฏิรูปสถาบันยุติธรรม และสี่ ปฏิรูปองค์กรวงเล็บไม่อิสระ เพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องของแนวร่วมปลดแอกชูสามนิ้ว ผมคิดว่านั่นคือบานประตูแรกที่เปิดออก นั่นคือประตูแรกที่จะเปิดออกต้องแก้รัฐธรรมนูญ